อัดคลิปอยู่ ผัดผักบุ้งจ้า หลายบ่ บุ้ง บุ้งลงไป โอ้ หม้อใหญ่เพิ่นบ่นี่ กระทะใหญ่เพิ่นบ่ กระทะใหญ่บ่พี่น้อง ใส่ อึ๊บ เครื่องปรุง ตาลจักนิด น้ำตาล ใส่น้ำตาล ใส่ซอส น้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยลงไป ใส่เครื่องปรุงลงไปจ้า บ่แม่นไฟแดงนะพี่น้องนะ บ่แม่นไฟแดง เครื่องปรุง <coughs> ของแท้ต้องมีไอ ฉุนพริก <laughs> เป็นน้อย โอ้ เดี๋ยวพริกข้างล่างพี่น้อง ให้สุกจักหน่อยก่อน ให้คน ผัดผักบุ้ง บ่เป็นไฟแดงดอกจ้ะ <laughs> ผักบุ้งธรรมดา เป็นผักบุ้งไฟแดงนะคะ บ่ได้ใส่เผ็ดหลายจ้ะ เอาอยู่นะพี่น้องเอ้ย ต้มมันสิสุกง่ายจักหน่อย ผัดอีกแล้ว ผักบุ้งอีกแล้ว เดี๋ยวชิมจักหน่อย ชิมก่อนนะจ๊ะ โอเค ต้มมันสุกก่อน ต้มมันสุก ผักบุ้งสองกำ พอแล้วพี่น้อง โอเคจ้า ผัดผักบุ้งของเรา เรียบร้อย